เสียงสะท้อนจากประชาชน อพยพครั้งนี้ขอให้จบเอาเขมรให้ราบคาบ เพราะความลำบากอยู่ที่ประชาชนและทหารที่ยืนอยู่ชายแดนพี่น้องขาเช้าวันนี้วันที่8เนาะรัวๆตั้งแต่เมื่อวานวันที่7ธันวาคมทหารเริ่มก่อนเขมรเริ่มก่อนนะคะจนทำให้ทหารเราเสียไปแล้ววันนี้ถึง2นายและก็บาดเจ็บอีก8นายแล้วยังไม่ได้สรุปตอนนี้นะคะ เนาะและหนึ่งสิ่ง สำคัญนะโอ้ยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเนาะบอกเลยไม่ว่าลูกท่านหลานใครที่มาเป็นทหารปกป้องชาติก็เป็นเลือดของลูกหลานของคนประเทศไทยนะไม่อยากให้สูญเสียไปมากกว่านี้ทหารผู้น้อยพร้อมรบยึกยึกยักยักสั่งให้หยุดแล้วเดินแล้วคอยแค่ปกป้องไล่เขามาแย่เรายิงเราแถมประเทศเขาประกาศเปล่าๆว่าประเทศไทยเริ่มก่อนทั้งๆที่มีดาวเทียมมันยังโกหกตอแหลนะฮะ นางมาลีเนาะเพื่อที่จะสร้างภาพให้คนชาวโลกดูเพราะรู้ว่าประเทศไทยมีจุดอ่อนคำว่าสันติภาพ ยึดมั่นคำถูกต้องเพื่อให้คนทั้งโลกได้เห็นนี่คือสิ่งจุดอ่อนของประเทศไทยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิกฤตนี้เป็นโอกาสมันเริ่มอีกครั้งแล้วเริ่มแบบรุนแรงนะทั้งเขต ลุยมันให้ราบคาบเหยียบเขมรให้จมดินแล้วค่อยมาคุยกันทีหลังนะฮะอย่าให้ประเทศอื่นเข้ามายั้งและวันนี้ได้ฟังสัมภาษณ์ของนายกว่าเขาลุกลามเราก่อน ยกสิทธิ์ให้ทหารเต็มที่เพื่อปกป้องไม่ผิดตามกฎ ของ โลกว่าเราเริ่มต้นก่อนนะขอให้จริงขอเอาลุยให้มันราบคาบประสาทตาควายนะคะ ทิ้งไข่ให้มันกินไปเลยเพราะมันแก้ไขยากค่อยมาสร้างใหม่เหตุผลเพราะอะไรมันฝังอยู่ในนั้นรวมทั้งไอ้ ลูกโป่งที่มันฝังไว้ด้วยนะคะเอาไข่ให้มันกินไปเลยประเทศไทยพร้อมบริจาคสร้างใหม่ช่วยให้มันจบมันสิ้นไปนะคะพี่น้องขาเห็นแล้วก็ปวดหัวใจเรื่องการอพยพเนาะ เศร้าสุด คนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลจะต้องอพยพออกมาเสร็จแล้วมาสิ้นใจในศูนย์อพยพพี่น้องขาแล้วยิ่งมาเจ็บปวดสุดหัวใจก็คือทหารชั้นผู้น้อยต้องมาพลีชีพเพื่อชาตินะรัฐบาล จะห่วงแต่ภาพพจน์ของตัวเองรอบแรก เขมรลุยประเทศไทยแฉเสียงขู่นะฮะอดีตนายกคุณหลานสาวด้วยเสียงคลิปแต่รอบนี้เอาโพสต์รูปของนายกสมัยก่อนที่ไปเจอกันตอนไม่เกิดปัญหาเพื่อมาโชว์ให้ชาวโลกดูเพื่อสื่อสัมพันธ์เพื่อเอามาอวดให้โลกรู้ว่ามันเป็นยังไง นะคะคิดว่ารัฐบาลหรือ นายกเราต้องปกป้องเขาทั้งที่เขามารังแกเราจริงเหรอให้คิดดูนะชาติมันชั่วขนาดไหนแม้กระทั่งผู้นำยันผู้น้อยนะฮะอวดโอ้โชว์ชาวโลกด้วยโซเชียลข่าวปลอมๆเพื่อทำร้ายประเทศไทยได้ขนาดนี้สาธุสาธุนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ของประเทศไทยพ่อหลวงนะฮะผู้เขาเรียกว่า ศึกรบสมัยก่อนนะฮะ วีรบุรุษนะปกป้องทหารไทยให้แคล้วคลาดกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องขาแล้วเหยียบเขมรให้มันราบคาบให้มันจบในยุคนี้จบแล้วไม่ให้มันกล้าโงหัวขึ้นมาทำร้ายประเทศไทยอีกสักที นะ อย่าไปห่วงแต่คุณธรรม จริยธรรมนะกับชาติขโจรชาติเขมรเลยนะให้เกียรติให้โอกาสเขาขนาดไหนมันก็ยังลุกขึ้นมาแล้วรอบนี้มันก็ตุนเอาสิ่งรุนแรงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกจ้องนู่นสนามบินนะ จ้องนู่นโรงพยาบาลดูสิคำว่าคุณธรรมใช้กับชาติโจรชาติหมาได้จริงเหรอมันใช้ไม่ได้ นะนับวันนี้แก้ใหม่เหยียบมันให้จมดินนี่คือวิกฤตแล้วเราไม่ได้เริ่มต้นเหยียบให้มันราบคาบเหยียบมันจนต้องกราบขอชีวิตเหยียบมันแล้วค่อยพูดกันสนามรบสนามมวยเขาต่อยกันเนี่ยถ้าไม่น็อกเนี่ยเขาไม่มานับหรอกนะไว้ไปนับทีหลังนะกางแต่กระดาษเขียนแต่ลายเซ็นสั่งคนของเราหยุดหยุด แต่เขาไม่หยุดแบบเนี้ยทำให้มันเหลิงขึ้นหน้าดูตัวอย่างเกาหลีสิดูตัวอย่าง เวียดนามสินะเขาพูดปั๊บ เขาทำถนนตัดทะเล นะมันยากกว่าทำรั้วชายแดนอีกถนนตัดทะเลเอาดินไปถมทะเลเพื่อเป็นถนนเพื่อปิดกั้นการจะเดินสะดวกสบายของเขมรได้ให้แล้วแต่ความลำบากของเขาไม่สนไม่แคร์คำว่ามิตรภาพกลัวมาลุกล้ำและ อันตรพานถึงประเทศเขาอันเนี้ยแน่นอนเอาเขาเป็นแบบอย่างบ้างรัฐบาลประเทศไทยประเทศไทยคือเสือนะ คือช้างคือเสือเขมรมันคือหมาตัวเล็กๆแต่ให้มันเห่าให้มันแงะให้มันแขะประเทศเราอยู่ได้เหตุผลเพราะอะไรนะนึกถึงหัวใจประชาชนกันบ้างไหมนะ เงินเยียวยาก็ยิ่ง น้อยนิด แล้วพยุงการหากินก็ไม่ได้แบบนี้นะมันมีแต่ความสูญเสียกับเสีย กับการกระทำของเขมรแล้วยังจะมารักษา มิตรภาพให้กับชาวโลกได้เห็นบอกว่าทรัมป์โทรมาประเทศมาเลเซียออกมาโพสต์ประกาศเลยว่าไม่เคยเข้าข้างเขมรแต่ประชุมทีไรนะหน้าบานยืนกอดเขมรตลอด บุกประเทศที่สามบุคคลที่สาม เราไม่ควรไปฟังเพราะเขาไม่ได้โดนลุกลานเขามองแค่ผลประโยชน์เอาทั้งสองทางทางนู้นให้เยอะก็กอดทางนู้นทางนี้เยอะก็กอดทางนี้ทุกประเทศที่เข้ามาผลประโยชน์ทางนั้นสรุปว่ารักแท้มีอยู่จริงโดยไม่มีผลประโยชน์มันไม่มีแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นน่ะจุดปัจจัยณวันนี้ไทยช่วยไทยไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราจะลุกขึ้นมาช่วยตัวเองให้มันจบสิ้นธุรกิจการค้าอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหยุดฟังประเทศที่สามหยุดฟังประเทศคนอื่นลุยเห็นบ่พี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวเวียดนามเพิ่นเว้าเลยว่าประเทศไทยใจดีเกินไปนะมันถึงได้ทำให้หมาเห่าเสือได้ นะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ย เห่ารอบเนี้ยเหยียบมันนะมันอยู่แล้วเป็นมารนะผ่านประเทศเรา ก็ให้ราบคาบเป็นปุ๋ยบำรุงธรรมชาติยังมีประโยชน์กว่าไหมรั้วน่ะตั้งสักทีนะงบประมาณก็มีสะสมก็สะสมไว้แล้วเริ่มสักทีดูตัวอย่างเวียดนามซิมันติดอะไรประเทศไทยเนี่ยมันติดอะไร นะประชาชนลุก ล้ำหน้าช่วยเหลือก่อนรัฐบาลทุกสิ่งทุกอย่างอย่างตื่นเช้ามาวันนี้แชร์คุณกันนะคะเรียกร้องหาสิ่งสำคัญเพื่อที่จะไปช่วยทหารทางชายแดนโดยให้ทันอกทันใจเนาะในงบประมาณที่เขามีและมันเป็นสิ่งของประชาชนพร้อมกันปกป้องประเทศชาติก็คือประเทศไทยนะการปกป้องประเทศชาติประเทศไทยไม่ใช่แค่ของรัฐบาลและก็ไม่ใช่แค่ของทหารประชาชนทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันและพลังประชาชนก็แรง ไปไวทันใจไม่ต้องรอเซ็นคนนั้นรองบคนนี้ไม่ทันใจก็คืองบรัฐบาลนะคะทุกคนว่าเห็นเป็นจังไดเหยียบมันให้ราบคาบแล้วค่อยมาเคลียร์มาคุย เวทีกลางทีหลัง รอบนี้นะเป็นวิกฤตโอกาสแล้ว ก็ขอว่าอย่ามาสั่งหยุดอีกนะ สั่งหยุดก็ไม่ต้องหยุดนะทหารนะลุยนะในเมื่อออกปากประกาศออกมาขนาดนี้ยกสิทธิ์ให้ทหารทหารก็ลุย ลุยให้มันจบ ก่อนสิ้นปีเนี่ย จะรอให้ยืดเยื้อถึงไหน ถ้าลูกหลานเราสิ้นเองจะเสียใจขนาดไหนไม่ว่าลูกหลานใครแหละประเทศไทยเนี่ยคำว่าทหารนะเราไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีการรบในยุคนี้ยุค 2500 2025 นะคะทุกคน แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเราก็เห็นว่าน้ำใจ ชายแดนนะทหารกล้าผู้น้อยผู้ใหญ่ท่านผู้น้อยพร้อมสู้ขนาดไหนพร้อมสละชีพเพื่อชาติขนาดไหนรัฐบาลทำอะไรอยู่ ทรมานหัวใจประชาชนและทหารชายแดนมากเกินไปแล้ว